การใช้เว็บไซต์ศูนย์กำลังคนสำหรับนักศึกษา เบื้องต้นนักศึกษาทุกท่าน ที่ยังไม่เคยใช้เว็บไซต์ศูนย์กำลังคน เราสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ศูนย์กำลังคนได้โดยการ พิมพ์คำว่า www.v-cop.net ตรงขีดตรงนี้ขอให้ขีดตรงกลางนะนักศึกษาอย่าขีดข้างล่าง หลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์ศูนย์กำลังคนอาชีวศึกษาหรือ www.vcop.net แล้วเนี่ย หน้าจอก็จะปรากฏเว็บไซต์ของศูนย์กำลังคนดังที่นักศึกษาเห็น สิ่งที่นักศึกษาจะต้องปฏิบัติ หรือ ใช้เว็บไซต์ศูนย์กำลังคนอาชีวศึกษามีอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือนักศึกษาจะต้องเข้าไปในระบบเพื่อไปปรับปรุงเรซูเม่หรือประวัติส่วนตัวของตัวเองก่อน อาจารย์ก็จะแนะนำให้นักศึกษาเนี่ย พยายามเข้าไปปรับปรุงเนี่ยทุกภาคการศึกษา เนื่องจากว่านักศึกษาหลายท่านเนี่ยหรือหลายคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนที่อยู่อยู่เรื่อยๆ อาจจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือเปลี่ยนอีเมลของตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดนักศึกษาเปลี่ยน ที่อยู่หรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือเปลี่ยนอีเมลแล้วเนี่ยแล้วไม่ไปแก้ไขในประวัติ ของตัวเองในเว็บไซต์ หรือฐานข้อมูลของศูนย์กำลังคน ถึงเวลาที่สถานประกอบการต้องการจะติดต่อตัวนักศึกษาเองก็ไม่สามารถติดต่อได้ ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยเสียโอกาส ฉะนั้นสิ่งแรกที่นักศึกษาจะต้องเข้าไปจัดการกับตัวเองในเว็บไซต์ศูนย์กำลังคนอายุศึกษาก็คือ 1. เข้าไปปรับปรุงแก้ไขประวัติตัวเอง หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วจะเข้าไปได้อย่างไร ให้นักศึกษาไปหาหัวเรื่องคำว่านักศึกษาปรับปรุงเรซูเม่และหางาน อันนี้หมายความว่า นักศึกษาที่อยู่ในวิทยาลัยปัจจุบันตั้งแต่ปวช 1 ปวช 2 ปวช 3 หรือปวส 1 ปวส 2 ในทุกระดับทุกชั้นปี นักศึกษาก็สามารถเข้ามาปรับปรุงฐานข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้ตรงนี้ หรือถ้าเกิดนักศึกษาต้องการที่จะเช็คดูว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยสถานประกอบการเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยได้มีการรับสมัครงานในตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่นักศึกษาเรียนอยู่มีมากน้อยแค่ไหน นักศึกษาก็สามารถที่จะมาเข้า ในช่องนี้ได้หรือในหัวเรื่องนี้ได้ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ตัวนักศึกษาเองเพิ่งจะอยู่ปี 1 กว่าจะจบปวชปี 3 หรือกำลังอยู่ปวสปี 1 กว่าจะจบปวส2อีกตั้งปี 2 ปีเนี่ยจำเป็นไหมที่เราจะต้องเข้ามาหางาน อาจารย์ก็อยากจะเรียนให้นักศึกษาทราบว่า นอกจากเราจะไปปรับปรุงข้อมูลของตัวเราเนี่ยให้เป็นปัจจุบันแล้วเนี่ย นักศึกษายังสามารถไปเช็คเรตติ้งใช้คำว่าเช็คเรตติ้ง ว่าขณะที่เราอยู่ปี 1เนี่ย แล้วอีก 2 ปีอีก 3 ปีกว่าจะจบปวช หรืออีก 2 ปีจะจบปวสเนี่ย ตำแหน่งงานว่างที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่ตัวเองเรียนเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถที่จะเช็คกระแส ของการรับสมัครงานได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาโอเคนะครับนักศึกษาเบื้องต้นทุกคนก็ต้องเข้ามาที่คำว่านักศึกษาปรับปรุงเรซูเม่ หลังจากที่นักศึกษาคลิกคำว่านักศึกษาปรับปรุงเรซูเม่และหางานแล้วเนี่ยระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นหน้าจอที่นักศึกษาเห็น ก็จะ 1 ให้นักศึกษาเนี่ยล็อกอินระบบโดยการใช้ username กับ password แต่หลายคนบอกว่าอ้าวหนูยังไม่เคยได้รับ username กับ password เลยและจะต้องไปรับที่ไหนกับใคร อาจารย์ก็อยากจะเรียนให้ตัวนักศึกษาทราบว่า ครั้งแรกในการเข้าระบบที่เรายังไม่มี username กับ password เนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้าล็อกอินเนี่ยโดยการใช้ข้อมูลเบื้องต้นของนักศึกษาได้ เข้ายังไงนักศึกษาดูตรงหัวเรื่องคำตรงนี้ตรงสีเหลืองนี้ว่าลืมรหัสผ่าน นักศึกษาทำการล็อกอินครั้งแรกให้นักศึกษาคลิกตรงนี้เลยครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ยหน้าจอจะเปลี่ยน ให้นักศึกษาล็อกอินครั้งแรกโดยการใส่ข้อมูลพื้นฐานของตัวเองอันที่หนึ่งคือนักศึกษาต้องเลือกจังหวัดที่ วิทยาลัยของตัวนักศึกษาตั้งอยู่ก่อนก็คลิกเลยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยก็คือ70กว่าจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นไปที่จังหวัดขอนแก่น พอเลือกจังหวัดขอนแก่นปุ๊บนักศึกษาก็เลือกวิทยาลัยที่ตัวนักศึกษาสังกัดยกตัวอย่างเช่นเทคนิคขอนแก่น จากนั้นนักศึกษาก็ใส่ข้อมูลความเป็นตัวตนของตัวเองก็คือ 1 รหัสประจำตัวนักศึกษา10ตัว10หลัก รหัสเลขบัตรประชาชน13หลักจากนั้นก็ใส่วันเดือนปีนะที่ตัวนักศึกษาเกิดก็คือวันเดือนปีเกิดแล้วก็ทำการอะไรครับกดล็อกอินเลย ถ้าหนูกดคำว่าตกลงปุ๊บเนี่ยระบบก็จะเข้าระบบให้ทันทีเป็นครั้งแรกเลย แล้วจากนั้นเนี่ยนักศึกษาก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยได้ออก username กับ password ให้หนูไว้อย่างไร หนูก็ไปจดไปจำตรงนั้นไว้ หรือจะแก้ไขให้เป็น username กับ password ที่ตัวจำง่ายๆ ก็สุดแล้วแต่ อาจารย์ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไป เพราะตัวอย่างที่อาจารย์กำลังจะทำสาธิตให้นักศึกษาดูก็คือเป็นนักศึกษาที่ผ่านการล็อกอินครั้งแรกมาแล้ว แล้วก็ได้ username password ที่ตัวเองไปแก้ไข ให้กลายเป็น username กับ password ที่จำง่ายๆเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเข้าระบบ หลังจากที่นักศึกษาเข้าระบบครั้งแรก อย่างเมื่อกี้ที่ทำตัวอย่างให้ดู แล้วก็ตัวได้ username password จากระบบที่ออกมาให้ แล้วตัวนักศึกษาเองก็ไปเปลี่ยน username password ให้เป็นรหัสที่ตัวเองจำได้ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ศูนย์กำลังคนเพื่อไปปรับปรุงฐานข้อมูลส่วนตัว หรือไปหางาน หรือจะไปหาตำแหน่งงานในเรื่องของการฝึกงานในอนาคตสุดแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์กำลังคนเนี่ยนักศึกษาก็สามารถจะเข้าปกติได้ทางนี้ก็คือพิมพ์ username กับ password นะโอเคนะครับ อาจารย์ก็จะพิมพ์ให้นักศึกษาดูว่าเวลาการเข้าระบบโดยการใช้ password จริงของตัวเองแล้วเนี่ยหน้าจอจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ล็อกอินพิมพ์ username password เรียบร้อยก็ทำการล็อกอินนะฮะคอมพิวเตอร์บางตัว IE บางตัวอาจจะถามว่าเราจะเซฟ password หรือไม่เซฟก็สุดแล้วแต่บางระบบก็อาจจะไม่มีตั้งคำถามนี้ไอ้ตรงขั้นตอนนี้ก็สุดแล้วแต่ที่ตัวนักศึกษาเองจะให้จำ password หรือไม่จำก็สุดแล้วแต่นะฮะสมมติอาจารย์ไม่จำนะฮะก็จะผ่านระบบไป หลังจากที่ล็อกอิน username password ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะเห็นหน้าจอในการเข้าระบบ ดังนี้ก็จะมีชื่อของตัวนักศึกษาปรากฏขึ้นมานะจะมีอะไรบ้าง 1 ตัวชื่อตรวจสอบดูว่าชื่อสกุลของตัวเองถูกต้องหรือไม่ อันที่ 2 ข้อมูลส่วนตัวคือบรรทัดนี้แหละเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่นักศึกษาจะต้องมาปรับปรุงสถานะของตัวเองอยู่ตลอดเวลา อันแรกเลยครับกำหนดสถานะปัจจุบันแปลว่าอะไร การกำหนดสถานะปัจจุบันเนี่ยลองคลิกดูก็ได้นะก็คือหน้าจอเดิมนี่แหละนะฮะระบบกำลังจะถามว่าณขณะที่หนูกำลังเข้าระบบหรือนักศึกษากำลังเข้าระบบในปัจจุบันเนี่ยในอนาคตอีก 1 ปีอีก 2 ปีอีก 3 ปีที่เรากำลังจะจบหลักสูตรที่เราเรียนอยู่เช่น ปวช อีก 3 ปีข้างหน้าสำหรับนักศึกษาปี 1 ปวส อีก 2 ปีข้างหน้าสำหรับนักศึกษาปี 1 ว่าหลังจากจบหลักสูตรของตัวเองแล้วเนี่ยเราจะเอาไงกับชีวิตตัวเอง เช่น ไม่เรียนต่อต้องการทำงาน เรียนต่อไม่ต้องการทำงาน เรียนต่อและต้องการทำงานด้วย อันสุดท้ายไม่เรียนต่อและไม่ต้องการทำงานแล้วไปไหนล่ะลูกไปไหนล่ะนักศึกษาก็คืออยู่กับบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน สมมติว่าวันนี้เองเนี่ยเราตัดสินใจว่าหลังจากจบอีก3ปีอีก2ปีข้างหน้าเราต้องการเรียนต่อและต้องการทำงานหนูเราก็เลือกตรงนี้หรือจะเรียนต่ออย่างเดียว ไม่ต้องการทำงานก็เลือกตรงนี้หรือไม่เรียนต่อและไม่ต้องการทำงานสุดแล้วแต่จะเลือกตรงไหนก็ได้ แต่ตรงนี้มีสาระสำคัญอยู่นิดหนึ่ง ถ้าเราเลือกคำว่าเรียนต่อ และไม่ต้องการทำงาน ระบบก็จะกันเราเนี่ยออกจาก ระบบ ไม่ให้สถานประกอบการเห็นทันทีเลย ตรงนี้สาระสำคัญนะฮะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจไปเลือกว่าเรียนต่อไม่ต้องการทำงานก่อน ตัวจะถูกกันออกทันทีเลยฉะนั้นเวลาสถานประกอบการเนี่ยเข้ามาสืบค้นข้อมูลของนักศึกษาเขาจะไม่เห็นตัวตนเราเนื่องจากว่าเราบอกว่าไม่ต้องเห็นหรอกเพราะเราไม่ต้องการทำงานอันนี้สำคัญนะโอเคฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าเบื้องต้นควรคลิกคำว่าอะไรครับเรียนต่อและต้องการทำงานด้วยเราเป็นนักศึกษาอาชีวศึกษาจบแต่ละหลักสูตรเราสามารถ เข้าไปสู่ตลาดการคนเพื่อทำงานและก็เรียนต่อด้วยกันพร้อมๆกันก็ยังได้ หลายคนจะเรียนอาจจะถามว่าอาจารย์ ถ้าเกิดวันนี้หนูเลือกคำว่าหรือตัวนักศึกษาเองเลือกคำว่าเรียนต่อและต้องการทำงานพอจบหลักสูตรแล้วเปลี่ยนใจล่ะ สามารถเปลี่ยนเงื่อนไขได้ไหม ก็จะตอบตัวนักศึกษาเลยว่า ตัวนักศึกษาเองเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนสถานะตัวเองได้ตลอดเวลาวันนี้เลือกว่าอย่างนี้อีก2ปีอีก1ปีอีก1เดือนอีก1สัปดาห์เปลี่ยนใหม่หนูเปลี่ยนได้ทุกคราวแต่ขอให้กำหนดสถานะอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษา หลังจากกำหนดสถานะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเบื้องต้นหนูต้องทำการหรือตัวนักศึกษาเองต้องทำการบันทึกข้อมูลในการกำหนดสถานะตัวเองก่อนนะ เครื่องก็จะทำการบันทึกสถานะของตัวเองแล้วก็จะเด้งกลับไปสู่หน้าจอเดิมเมื่อกี้นะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้กำหนดสถานะตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นขั้นตอนที่1ของนักศึกษาก็คือ1ไปกำหนดสถานะตัวเอง ขั้นตอนที่2ไงต่อ หนูดูบรรทัดตรงนี้นักศึกษาดูบรรทัดตรงนี้ข้อมูลส่วนตัวหลังจากกำหนดสถานะตัวเองแล้วก็ไปแก้ไขประวัติของตัวเอง ทุกคนนักศึกษาทุกคนก็คลิกไปตรงคำว่าแก้ไขประวัติหรือเรซูเม่ หลังจากที่คลิกเลือกแก้ไข ประวัติหรือเรซูเม่แล้วเนี่ยระบบก็จะพร้อมให้เรากรอกข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ สิ่งที่หนูหรือนักศึกษาจะต้องทำครั้งแรกก็คือ 1 ไปกำหนดสถานะตรงนี้ก่อนว่าข้อมูลทั้งหลายทั้งมวลของเราเนี่ยในระบบเนี่ย จะให้ยินยอมหรือไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลก็คลิกเลยถ้าเราบอกว่าไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลเราก็คลิกคำว่าไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ก็เป็นสาระสำคัญเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าตัวนักศึกษาเองเนี่ยไปคลิกคำว่าไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเวลาสถานประกอบการเข้ามาสืบค้น ข้อมูลนักศึกษาเขาก็จะไม่เห็นตัวตนหนูเหมือนกันอันนี้หนูก็อาจจะพลาดโอกาสในการที่จะถูกเลือก จากสถานประกอบการให้เข้าไปทำงานฉะนั้นก็เลือกอาจารย์ก็แนะนำว่าเลือกคำว่ายินยอมเปิดเผยข้อมูล มันก็น่าจะเกิดประโยชน์ต่อตัวของนักศึกษาเอง จากนั้นตัวนักศึกษาเองก็ต้องมาไล่เลียง ข้อมูลเนี่ย ว่า 1 ข้อมูลส่วนไหนบ้างที่ยังไม่ได้กรอก ข้อมูลส่วนไหนที่ระบบมันกรอกเบื้องต้นให้กับพวกเราแล้ว ข้อมูลเบื้องต้นที่ระบบมันกรอกให้โดยอัตโนมัติก็คือข้อมูลคำว่าข้อมูลส่วนตัวเช่นคำนำหน้าชื่อระบบมันกรอกให้โดยอัตโนมัติ ชื่อของตัวเองระบบกรอกให้อัตโนมัติ นามสกุลระบบกรอกให้อัตโนมัติ รหัสประจำตัวบัตรประชาชนนะฮะ ระบบกรอกให้อัตโนมัตินะฮะส่วนอันอื่นวันเดือนปีเกิด ระบบกรอกให้อัตโนมัติ อายุระบบคำนวณให้อัตโนมัติ ส่วนที่เหลือสัญชาติ ศาสนา ส่วนสูงน้ำหนัก สถานภาพทางทหารหรืออื่นๆเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการกรอกและกำหนดตามสภาพของตัวเอง กรอบที่ 1 เมื่อกำหนดไปเรียบร้อยเป็นกรอบข้อมูลส่วนตัว เราก็ทำการบันทึกข้อมูล นะฮะ หลังจากบันทึกข้อมูลกรอบที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกรอก ข้อมูลในกรอบที่ 2 หรือกรอบต่อเนื่องนะฮะ กรอบที่ 2 ก็คืออะไรครับ ข้อมูลการติดต่อ ที่อยู่ตรงนี้สำคัญ จังหวัด รหัสไปรษณีย์อีเมลโทรศัพท์ เบอร์มือถือ คำว่าโทรศัพท์หมายถึงโทรศัพท์พื้นฐาน มือถือก็คือมือถือนะแล้วก็บันทึกไปเรื่อยๆ ทีละกรอบทีละกรอบนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่กรอกทีเดียวแล้วก็บันทึกทีเดียว มันเป็นเงื่อนไขเชิงระบบว่าระบบจะเก็บข้อมูลไว้เป็นส่วนๆนะฉะนั้นเวลาเรากรอกก็จะกรอกเป็นส่วนๆนะ ทีนี้ถ้าเกิดนักศึกษากรอกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หลายคนบอกว่าเอ๊ะมีข้อมูลบางกรอบที่ไม่สามารถกรอกได้ก็เว้นไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดมัน มีข้อมูลตรงนั้นแล้วค่อยมากรอกย้อนหลังก็ได้ อย่างที่เรียนนักศึกษาหรือบอกนักศึกษาว่าเราสามารถกรอกได้ตลอดเวลา ประวัติการทำงานหลังจากที่เรากรอกข้อมูลพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้ว เช่นข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลการติดต่อ พวกนี้ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมนะนักศึกษา ที่อยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ อันนี้เนี่ยตราบใดที่ตัวนักศึกษาเองเปลี่ยนที่อยู่ใหม่หรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ ควรจะต้องเข้ามาปรับปรุงฐานข้อมูลตรงนี้ ฉะนั้นฐานข้อมูลในกรอบข้อมูลติดต่ออาจจะมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตามบุคลิกภาพของตัวนักศึกษาเองนะฮะ ส่วนข้อมูลประวัติทั่วไป ตรงนี้ก็ จะนานๆกำหนดครั้งหนึ่ง เช่น ระบบจะถามว่า ประเภทงานที่หนูสนใจหรือตัวนักศึกษาสนใจเองเนี่ยควรประเภทงานตรงไหน โอ้ก็จะคลิกเลือกเป็น check box ตรงนี้ก็เยอะแยะมากมายเลยนะก็เลือกเอาเองว่าเราสนใจงานประเภทไหนนะก็มีลำดับขั้นลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 นักศึกษาก็เลือกไปแปะไว้ อันนี้ก็จะแล้วก็สาขาอาชีพ สาขาวิชาชีพที่เราต้องการที่จะไปทำงานก็มีเยอะแยะมากมาย นักศึกษาก็ควรจะไปเลือกไว้ ลักษณะของการทำงาน เช่น 1 ต้องการทำงานประจำต้องการทำงานนอกเวลาต้องการทำงานอิสระหรือสำหรับนักศึกษาต้องการฝึกงานก็ไปบอกสถานะนี้ไว้ หลายคนบอกว่าอาจารย์ครับ ไอ้สถานะ หรือลักษณะของการทำงานเนี่ย เราคลิกเลยเหรอตอนนี้เรากำหนดเลยเหรอตอนนี้เพราะเรายังไม่ได้จบ ก็จะแนะนำนักเรียนว่านักเรียนคลิกไปเถอะเพราะบางครั้งบางคนเนี่ยบอกว่าจบแล้วเนี่ยต้องการทำงานประจำหรือในขนาดเรียนอยู่ต้องการทำงานประจำด้วยก็สุดแล้วแต่ ฉะนั้นเวลาสถานประกอบการเนี่ยเข้ามาสืบค้นข้อมูลไปเจอตัวหนูรู้ว่าตัวหนูกำลังเรียนปี1อยู่กำลังเรียนปี2อยู่กำลังเรียนปี3อยู่ แต่อยากจะทำงานด้วยเช่นอยากทำงานประจำเรียนอยู่ด้วยต้องการทำงานประจำด้วยจะทำยังไงเราก็จะมี ของการประสานร่วมกับสถานประกอบการก็คือเขาเรียกว่าเรียนทวิภาคีไงนักศึกษาก็คือหนึ่งเราเข้าไปทำงานเต็มตัวเลยแล้วก็ได้เรียนเต็มตัวด้วยเขาเรียกว่า เรียนแบบทวิภาคีก็คือมาเรียนเฉพาะวันหยุดที่สถานประกอบการให้เราหยุดไอ้นี่ก็ต้อง มีการ เช็คข้อมูลกันอีกนิดนึงว่าวิธีการจัดทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการจัดกันยังไงอันนี้อาจจะดูแล้วยุ่งยากนิดนึงทำงานนอกเวลานี่สำคัญ เพราะบางธุรกิจเนี่ยต้องการที่จะรับนักศึกษาเนี่ยทำงานนอกเวลาเช่นธุรกิจบริการโรงแรม เวลามีงานจัดเลี้ยงเป็นพิเศษช่วงนี้โอ้เขามีการจัดการเลี้ยงเยอะๆเขาไม่รับเวลาปกติเขาจะรับนอกเวลาเลิกเรียนแล้วก็ไปทำงานสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะหรือแม้กระทั่งพวก ศูนย์การค้าใหญ่ๆต่างๆแมคโครโลตัส หรือห้างสรรพสินค้าดังๆช่วงหน้าเทศกาลอาจจะรับนักศึกษาเข้าไปทำงานพิเศษช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันธรรมดาก็สุดแล้วแต่แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เราก็กำหนดไปเลยว่าเราอยากทำงานนอกเวลาคลิกไปเลยหรือจะคลิกหลายๆอันก็สามารถคลิก check box ได้หรืออาจจะทำงานอิสระไม่รู้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะไม่เข้าไปทำงานที่สถานประกอบการอาจจะรับงานมาทำเองที่บ้านเป็นลักษณะงานอิสระเป็น job หนูก็สามารถคลิกได้หรือบอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากทำงานประจำงานนอกเวลาก็ไม่ทำงานอิสระไม่ทำแต่อยากจะฝึกงานเลยตั้งแต่ปีหนึ่ง หนูก็คลิกเลือกเลยคือหนูสามารถนักศึกษาสามารถที่จะบอก ลักษณะการทำงานได้ตรงนี้ตลอดอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับตัวนักศึกษาเองนะเพราะเวลาสถานประกอบการเนี่ยเข้ามาในระบบแล้วสืบค้นเจอตัวหนูก็จะเห็น ความต้องการลักษณะในการที่หนูต้องการทำงานในขณะที่หนูเรียนหรือจบทำงานแล้วหรือจบหลักสูตรแล้วอันนี้สำคัญ นะตำแหน่งที่หนูสนใจ ตำแหน่งที่เราสนใจนักศึกษาสนใจก็พิมพ์ไปนะก็มีลำดับ1 2 3จำนวนค่าตอบแทนที่เราต้องการเบื้องต้น ถ้าเกิดเราเลือกฝึกงานเราต้องการผลตอบแทนวันละกี่บาทหรือละเท่าไหร่หนูก็ใส่ไปอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเองเพื่อสถานประกอบการจะได้มาพิจารณาเลือก หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการในการที่จะทำงาน ที่ตรงกับ career path ตัวเองตรงกับสาขาวิชาตัวเองแล้วเนี่ยก็สามารถกำหนดไปทั้งหมดเนี่ยอยู่หลายกรอบข้อมูลแล้วก็บันทึกข้อมูลไปได้ก็อย่างที่บอก ทุกกรอบของข้อมูลหลังจากบันทึกหลังจากที่กรอกเสร็จเนี่ยให้นักศึกษาบันทึกมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าจอเดิมนี่แหละก็กรอกข้อมูลส่วนต่อไปนะฮะข้อมูลการติดต่อเมื่อกี้พูด ไปบ้างแล้วนะ ข้อมูลทั่วไปพูดไปแล้ว ประวัติการศึกษา ระบบก็จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กำลังเรียนอยู่รหัสอะไรตัวนี้ ระบบก็จะกรอกให้หนูพวกนักศึกษาเองโดยอัตโนมัติ เกรดเฉลี่ย หนูอาจตัวนักศึกษาอาจจะมีหรือยังไม่มี ก็สุดแล้วแต่ตรงนี้ก็ให้กรอกเกรดเฉลี่ย ให้เป็นไปตามสภาพการเรียนของตัวนักศึกษาเองเช่นเข้าปี1เทอมแรกยังไม่ได้สอบเลยก็ยังไม่มีเกรด ผ่านปี1ไปผ่านภาคเรียนศึกษาที่1ไปแล้วได้เกรดของภาคการศึกษา1ก็อาจจะมากรอกได้ว่า ภาค1ได้เกรดเท่าไหร่เพราะมันมีภาคเดียวยังไม่มีเกรดเฉลี่ยพอจบปี1ออกไปขึ้นปี2หนูผ่านมาปีนึงแล้วมี2เกรดแล้วมันก็เฉลี่ยหนูก็เอาเกรดเฉลี่ยของปี1เนี่ยมากรอก ใบรอบอก็ยังไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ แต่ถ้าหนูจบแล้วเนี่ย จบช่วงชั้นแล้วเช่น จบปวช จบปวส หลังจากที่ได้รับใบรอบอเนี่ยหนูก็ควรที่จะเอาใบรอบอนักศึกษาควรเอาใบรอบอเนี่ยมาทำการ insert browse ใส่เข้าไปในระบบก็คือไปสแกนใบรอบอก่อนแล้วก็เขาเลือก ไฟล์ของใบรอบอแล้วทำการบันทึกใบรอบอของหนูก็จะของนักศึกษาเองก็จะถูกบันทึกเข้าไปในระบบอันนี้ก็พอจะเข้าใจ หลังจากที่พวกเราหรือตัวนักศึกษาเองเนี่ยได้ไปใส่ข้อมูล ประวัติการศึกษาเรียบร้อยแล้วก็ไปดูกรอบต่อไป ก็คือประวัติการทำงาน ถ้ามีเราก็ใส่ไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่เพราะหลายคนอาจจะยังไม่มีเพราะเป็นนักศึกษาใหม่อาจจะยังไม่เคยมีประวัติการทำงาน แต่กรอบประวัติการทำงานเนี่ยในระบบเนี่ยทำกรอบไว้ก็คือ ประสบการณ์ที่1ประสบการณ์ที่2เลื่อนไปเรื่อยๆประสบการณ์ที่3ทำไว้3ประสบการณ์อันนี้เป็นสาระสำคัญมากนักศึกษา อันนี้ไว้ใส่ตอนไหนล่ะก็กรณีที่อาจจะเคยทำงานมาแล้วก็ใส่ให้มีร่องรอยไว้หรือถ้าเกิดนักศึกษาที่ยังไม่เคยใส่เลย หลังจากที่จบหลักสูตรปวชหรือปวสไปแล้วเนี่ย ควรจะต้องมาใส่ร่องรอยเริ่มต้นประสบการณ์ยังไม่มีก็เป็นศูนย์ก่อนแต่ก็มาใส่วันที่เริ่มต้นทำงานเป็นการทำงานครั้งแรกใส่ชื่อบริษัทที่อยู่ อันนี้จะมีประโยชน์ตรงไหนครับ ประโยชน์อันที่หนึ่งก็คือเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขเองทางรัฐบาลเองก็สามารถเข้ามาติดตามได้ว่า นักศึกษาอาชีวศึกษาในทุกระดับเวลาจบออกไปแล้วเนี่ย กี่เดือน กี่ปีกว่าจะได้เริ่มทำงาน อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเชิงของการกำหนดนโยบายของชาติเลยนะตัวนักศึกษาเองฉะนั้นถือว่าเป็นสาระที่สำคัญหรือที่เรากำลังจะเรียกว่าเป็นภาวะการมีงานทำไง เพราะถ้าเกิดนักศึกษาทุกคนไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย ประเทศเองกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ว่าหลังจากนักศึกษาจบหลักสูตรอาชีวศึกษาแล้วเนี่ยนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานได้หรือไม่อย่างไรไอ้ตัวนี้สำคัญนะ สำคัญอันที่สองนอกจากว่าเป็นข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาอาชีวะของประเทศแล้วเนี่ย ยังเป็นร่องรอยที่ให้มีการ ซื้อตัวนักศึกษาได้ยกตัวอย่างเช่น บางบริษัทเนี่ย เขาอยากได้นักศึกษาที่มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วสักปี2ปี ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปเลือก search หาข้อมูลนักศึกษาที่จบไปแล้วสัก 2-3 ปียกตัวอย่างเช่น ปีนี้สมมติว่าเป็นปี 2557 แล้วตัวอาจารย์เองสมมติว่าเป็นสถานประกอบการ แล้วอยากจะได้เด็กที่หรือนักศึกษาที่จบปี 56 ปี 55 ปี 54 ก็คือถอยหลังไปสัก 1 ปี 2 ปี เวลาตัวสถานประกอบการเนี่ยเลือกเข้าไปสืบค้นข้อมูลนักศึกษาที่จบไปแล้ว 2-3 ปี พอเจอตัวเราปุ๊บเนี่ยสมมติว่าเราจบเมื่อปีสัก 55 แล้วเราได้มีโอกาสเข้าไปใส่ประสบการณ์ทำงานตั้งแต่ตอนที่เราจบ เขาก็จะเห็นว่าอ๋อตอนที่เราจบมาปุ๊บเนี่ยนะ เราได้ไปเริ่มทำงานที่นี่ที่นั่นมาแล้ว2ปี3ปี แล้วก็เห็นประสบการณ์นอกจากประสบการณ์ทำงานแล้วมีประสบการณ์ในเรื่องของการฝึกอบรมต่างๆโอ้โปรไฟล์เราดีมากเลย เขาอยากจะเชิญชวนหนูเนี่ยหรือตัวนักศึกษาเองเนี่ยเข้ามาทำงานกับเขา เขาก็สามารถติดต่อตัวหนูได้หรือตัวนักศึกษาได้เราก็จะมีเครดิตว่าเราเคยทำงานที่นี่มา1ปีแล้วนะ แล้วจากนั้นเราก็ย้ายมาทำงานอีกที่หนึ่งที่ดีกว่าและมีประสบการณ์ที่ท้าทายกว่า มีโปรไฟล์มีลำนำภาษาไทยเรียกว่าลำนำบอกล่องรอยประสบการณ์ของเรา จากเดิมตัวเราอาจจะได้สัก 20,000 บาทที่ทำงานเก่าที่ทำงานแล้ว2ปีบริษัทใหม่ต้องตาต้องใจตัวเราติดต่อเราบอกตัวนักศึกษาย้ายที่ทำงานมาทำกับตัวเขาไหมให้ 25,000 เห็นไหมฮะนี่คือประโยชน์ที่ว่า1จะมีการ แย่งชิง ตัวเราตัวนักศึกษา ให้มีตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้น ที่ดีขึ้นเงินเดือนสูงขึ้น ที่เขาเรียกว่าซื้อตัวกันนะนักศึกษานี่แหละ ถ้าตัวนักศึกษาเองไม่มาบอกล่องรอยประวัติการทำงานว่าผ่านมาแล้ว2ปี3ปีหลังจากจบเนี่ยเราไปทำงานที่ไหนบ้าง ร่องรอยเราก็ไม่เกิดพอร่องรอยเราไม่เกิดการ เชิญให้เปลี่ยนตำแหน่งงานหรือการซื้อตัวเป็นภาษาชาวบ้านมันก็ไม่เกิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษานะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยน งานด้วยความก้าวหน้าหรือด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ก็ควรจะต้องมาบอกร่องรอยในกรอบการทำงานหรือที่เรียกว่าประวัติการทำงาน หลังจากที่กรอกเสร็จก็บันทึกข้อมูลเมื่อกี้ กรอบต่อเนื่องก็คือการฝึกอบรมอย่างที่บอกแล้วว่าการฝึกอบรมเนี่ย อาจจะเกิดกับนักศึกษาตั้งแต่เรียนเลยก็ได้ เช่นกำลังเรียนอยู่แล้วถูกส่งไปฝึกอบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้โดยวิทยาลัย หรือในขณะที่เราทำงานแล้วเนี่ยสถานประกอบการก็ส่งเราไปฝึกอบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็จะเกิดร่องรอยที่เราเรียกว่าเป็นความรู้บวกๆอ่ะนอกจากความรู้จากที่เราเรียนในสถานศึกษาแล้วเนี่ยกับความรู้ในภาระหน้าที่แล้วเนี่ยการฝึกอบรมก็จะมีความต่อเนื่องถ้าเรายิ่งบอกร่องรอยตัวนี้เยอะๆเนี่ย เครดิตเราโปรไฟล์เราก็จะดูดี นะ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของตัวนักศึกษาเองความสามารถทางภาษาต่างๆก็คลิกเลือกเอาเลยจะยังไงก็สุดแล้วแต่ก็ตามข้อเท็จจริงของตัวนักศึกษาเองนะ ความสามารถอื่นๆอันนี้ก็สามารถที่จะกด เลือกตาม check box หรือถ้าเกิดเป็นกรอบก็สามารถกำหนดตัวเลขเข้าไปได้นะหรืออื่นๆที่ไม่มีก็เล่าเรื่องไปนอกจากมีความสามารถตามวิชาชีพแล้วเนี่ยเราอาจจะมีความทักษะพิเศษอื่นๆเช่นร้องเพลงเก่งวาดรูปเก่งเล่นกีฬาเก่ง เราอย่าลืมว่า 1 นอกจากเก่งวิชา